รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ธรรมา นุภาวะ ปาลิโต จารามิ ชินะปัญชเร
สนับสนุนโดย มิฟตาคลินิก สวยครบจบที่เดียว โทร ศูนย์สอง ศูนย์ศูนย์สี่ เจ็ดสี่หนึ่งแปด
สวัสดีค่ะ เช้าวันเสาร์แบบนี้ค่ะ กับดิฉันรัตมณีกังวานไกลและรายการส่องธรรมค่ะท่านผู้ชมที่พบกันเป็นประจำในทุกๆ ครั้งนะคะ นอกเหนือจากท่านผู้ชมนั้นจะได้มีโอกาสร่วมเดินทางไปกับเราค่ะ ตามวัดต่างๆแล้ว เรายังมีข้อคิดและก็ธรรมะดีๆนั้นมาฝากอยู่เสมอ รวมไปจนถึงพรอันประเสริฐจากพระเดชพระคุณเจ้าหลายรูปทีเดียว วันนี้รายการของเราพาไปที่ใดนั้นติดตามค่ะ
วันนี้รายการของเรายังคงนำท่านผู้ชมมาท่องเที่ยวและทำบุญที่วัดเพชรสมุทรวรวิหาร อำเภอเมืองสมุทรสงคราม จังหวัดสมุทรสงคราม วัดเก่าแก่ที่มีความสำคัญที่สุดของจังหวัดสมุทรสงคราม เพราะเป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธรูปสำคัญ คือหลวงพ่อบ้านแหลมที่เป็นที่เลื่องลือรู้จักกันทั่วไปในความศักดิ์สิทธิ์ขององค์หลวงพ่อ จึงเป็นพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดสมุทรสงคราม นอกจากนี้วัดเพชรสมุทรวรวิหารยังเป็นวัดที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์สำหรับประกอบพิธีเสกน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งในปีนี้ทางจังหวัดสมุทรสงครามได้กำหนดจัดพิธีเสกน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์และเวียนเทียนสมโภชน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในระหว่างวันที่ เจ็ดถึงแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ พระอุโบสถวัดเพชรสมุทรวรวิหาร อำเภอเมืองสมุทรสงคราม จังหวัดสมุทรสงคราม และหลังจากงานพิธีเสกน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์แล้ว ทางจังหวัดสมุทรสงคราม และวัดเพชรสมุทรวรวิหาร ได้กำหนดจัดงานเททองหล่อหลวงพ่อบ้านแหลม องค์จำลอง องค์ใหญ่ที่สุด ขนาดความสูง สิบสองจุดสามศูนย์ เมตร ฉลองครบรอบ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ปี จังหวัดสมุทรสงคราม วาระที่สอง ในวันอังคารที่ เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสามนาฬิกาห้าสิบเก้า นาที โดยจะเททองหล่อส่วนพระอุระ พระหัตถ์และพระบาทขององค์หลวงพ่อ และได้รับความเมตตาจากเจ้าประคุณสมเด็จพระธีรญาณมุนี กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าอาวาสวัดเทพศิรินทราวาส เป็นองค์ประธานฝ่ายสงฆ์ ซึ่งมีกำหนดการดังนี้ เวลา สิบสองนาฬิกาสิบเก้า นาทีประกอบพิธีบวงสรวงบูชาฤกษ์ เวลา สิบสามนาฬิกาเก้านาทีพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์จำนวน สิบ รูป เจริญพระพุทธมนต์ธรรมจักรกัปปวัตนสูตร เวลา สิบสามนาฬิกาห้า สิบเก้า นาทีเจ้าประคุณสมเด็จพระธีรยานมุนีเป็นองค์ประธานประกอบพิธีเททองในการนี้จังหวัดสมุทรสงครามและวัดเพชรสมุทรวรวิหารจึงขอเชิญชวนศิษยานุศิษย์และพุทธศาสนิกชนผู้ใจบุญได้มาร่วมบุญเพื่อช่วยกันสืบทอดและจรรโลงพระพุทธศาสนาให้มั่นคงถาวรสืบไปรายละเอียดจะเป็นเช่นไรเราไปติดตามกันเลยค่ะ
เจริญพรพุทธศาสนิกชนทุกท่าน เป็นวันที่เรียกว่ามหามงคลอีกวันหนึ่งของวัดเพชรสมุทรวรวิหาร นำโดยพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชสมุทรวชิรโสภณ หลวงพ่อเจ้าอาวาสวัดเพชรสมุทรวรวิหาร ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคสิบห้า ร่วมกับจังหวัดสมุทรสงครามนำโดย นายสิริศักดิ์สิริมังคลาผู้ว่าราชการจังหวัดและหัวหน้าส่วนราชการ ก็ได้มาพร้อมกันณมณฑลพิธีลานอเนกประสงค์วัดเพชรสมุทรวรวิหารแห่งนี้ เพื่อจะ ประกอบพิธีเททองหล่อ หลวงพ่อบ้านแหลม ซึ่งมีความสูง สิบสองเมตรสามสิบเซนวาระที่สองจะเป็นการหล่อในวันที่ สี่ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในเดือนหน้า และวาระที่สามจะเป็นการหล่อในวันที่ เก้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพราะฉะนั้นเมื่อหล่อครบสามวาระแล้ว ประกอบองค์หลวงพ่อบ้านแหลมเป็นที่สวยงามแล้ว ก็จะนำไปประดิษฐาน ซึ่งอยู่บริเวณหัวเกาะวัดใหญ่ที่อยู่ ตรงกลางแม่น้ำแม่กลอง จะเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ ซึ่งท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงคราม และพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ก็จะเพิ่มแลนด์มาร์คที่ท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดสมุทรสงคราม จะได้ปกปักรักษาพี่น้องชาวจังหวัดสมุทรสงคราม และจะหลวงพ่อก็จะได้ประทานพรในสิ่งที่ประชาชนหรือพี่น้องในจังหวัดสมุทรสงครามนี้ได้ร่วมแรงร่วมใจร่วมบริจาคทรัพย์ในการสร้างหลวงพ่อวัดบ้านแหลมในคราวครั้งนี้ ซึ่งน้ำหนักของหลวงพ่อนั้น ก็ต้องใช้ทองเหลืองถึง ยี่สิบ ตันประมาณ สองหมื่น โล ก็ขออานุภาพคุณพระศรีรัตนตรัยอานุภาพในคุณพระพุทธเจ้าอานุภาพในคุณพระธรรมอานุภาพในคุณพระสงฆ์บารมีธรรมในองค์หลวงพ่อวัดบ้านแหลมบารมีธรรมในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายและบารมีธรรมในบิดามารดาปู่ย่าตายายของผู้ที่อยู่ในมหาสมาคมแห่งนี้ได้ร่วมบริจาคทรัพย์ต่างๆเพื่อที่จะหลอมรวมหลวงพ่อบ้านแหลมให้สวยงามหลังจากเสร็จสิ้นในวาระที่สามแห่งนี้ ขออานุภาพเหล่านั้นจงมารวมกันเป็นตบะเป็นเดชะเป็นพลปัจจัยให้คุณโยมและครอบครัวปราศจากโรคาพาธคิดสิ่งหนึ่งประการใดก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญความรุ่งเรืองประกอบสัมมาชีพใดก็ขอให้พบแต่ความสำเร็จสำเร็จสำเร็จสมมโนรสจงทุกประการเทอญขออนุโมทนา
สวัสดีครับ ผมศิริศักดิ์สิริมังคลาผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงครามครับ ขออนุญาตได้กราบเรียนนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการก่อสร้างหลวงพ่อบ้านแหลมองค์จำลององค์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก ครั้งนี้นะครับก็สืบเนื่องมาจากนะฮะทางภาคส่วนต่างๆไม่ว่าจะเป็นภาคราชการ ภาคเอกชนภาคประชาชนภาคสื่อมวลชนภาควิชาการภาค ผู้นำทางศาสนาแล้วก็ภาคประชาสังคมนะครับเราได้ประชุมหารือร่วมกันแล้วเราได้พิจารณาเห็นว่า เราควรที่จะมีการ ประดิษฐาน นะครับ หลวงพ่อบ้านแหลมองค์ใหญ่ขึ้นที่บริเวณวัดใหญ่นะครับสาเหตุที่เราเลือกวัดใหญ่เนี่ยก็เนื่องจากว่า วัดใหญ่กับวัดเพชรสมุทรวรวิหารเนี่ยมีเรื่องราวความเป็นมาที่เกี่ยวข้องกับหลวงพ่อบ้านแหลมด้วยเกี่ยวข้องเกี่ยวเนื่องกันนะประกอบกับการที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสงครามเนี่ยได้มีการก่อสร้างสะพานแขวนข้ามคลองแม่กลองนะครับซึ่งก็จะแล้วเสร็จในประมาณปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะครับเพราะนั้นเมื่อ ได้มีการสร้างสะพานแขวนแล้วนะครับบริเวณเขื่อนวัดเพชรเองก็ตามเนี่ยฮะก็จะมีโครงการป้องกันน้ำท่วม จังหวัดสมุทรสงครามเมืองเมืองในเขตเทศบาลนะก็จะมีการสร้างเขื่อนเนี่ยเชื่อมโยงไปถึงบริเวณที่จะมีการก่อสะพานข้ามคลองแม่กลองแห่งนี้เพราะนั้นการที่เมื่อสะพานข้ามคลองแม่กลองแห่งนี้แล้วเสร็จเนี่ยผู้คนที่มาเยือนสมุทรสงครามนะครับโดยเฉพาะอย่างนี้ตอนนี้มีพี่น้องประชาชนที่เดินทางเข้ามาที่บริเวณตลาดร่มหุบมานมัสการหลวงพ่อบ้านแหลมในโบสถ์ที่วัดเพชรสมุทรแห่งนี้นะครับเมื่อได้เดินออกไปที่บริเวณเขื่อนก็จะสามารถเชื่อมโยงเส้นทางที่เดินจากเขื่อนเพื่อไปข้ามสะพานแม่กลองนะพอข้ามสะพานแม่กลองเสร็จแล้วก็จะไปข้ามลงที่บริเวณวัดใหญ่พอดีนะครับเพราะฉะนั้นการที่เราประดิษฐานหลวงพ่อองค์หลวงพ่อบ้านแหลมองค์ใหญ่ไว้ที่บริเวณวัดใหญ่แห่งนี้เนี่ยก็จะทำให้เป็นแลนด์มาร์คสำคัญนะครับเป็นสิริมงคลให้กับนักท่องเที่ยวที่มาเยือนแล้วก็เป็นสิริมงคลให้กับพี่น้องชาวจังหวัดสมุทรสงครามทุกคนด้วยหลวงพ่อแหลมองค์ใหญ่องค์นี้นะครับ เราได้หารือร่วมกันแล้วก็เราใช้ความสูงที่ สิบสองเมตรสามสิบ สาเหตุที่ใช้คำว่า สิบสองเมตรสามสิบ นี้ก็เนื่องจากว่าปีนี้นะฮะ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยเป็นปีที่จังหวัดสมุทรสงครามเรามีอายุครบ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ปีพอดีเพราะนั้นการประดิษฐานหลวงพ่อบ้านแหลมก็เลยใช้ความสูงที่ สองเมตรสามสิบ อันนี้ไม่รวมฐานของหลวงพ่อนะครับฐานขององค์หลวงพ่อเนี่ยนอกจากจะเป็นอาคารที่สูงประมาณ แปด เมตรแล้วก็จะมีฐานขององค์ท่านที่เป็นทองเหลืองนะครับหล่อในพร้อมกันในในคราวเดียวกันเนี่ย สูงประมาณสี่เมตรก็ความสูงทั้งสิ้นประมาณประมาณตึกแปดชั้นนะครับถ้าเทียบจากขนาดตึกก็สูงประมาณ ยี่สิบสี่ เมตรนะครับสำหรับการหล่อในวาระแรกวันที่สี่มิถุนายนก็จะเป็นการหล่อบริเวณพระเศียรของหลวงพ่อแล้วก็ ส่วนที่จะเป็นพระเกศนะครับ ส่วนในวาระที่สองเนี่ยเราจะหล่อในวันที่เก้ากรกฎาคมนะแต่ส่วนวันที่เก้าเนี่ยจะเป็นการหล่อในส่วนของพระอุระแล้วก็บาทแล้วก็พระหัตถ์ของท่านแล้วก็หลังจากนั้นในวาระที่สามเนี่ยเราจะไปหล่อจนครบสัดส่วนทั้งหมดในวันที่สี่สิงหาคมนะครับรวมไปตั้งแต่ส่วนที่ใต้ แขนลงไปนะฮะช่วงช่วงเอวลงไปจนกระทั่งถึงฐานของท่านก็จะแล้วเสร็จในประมาณเดือนสิงหาคมฮะเป็นสามวาระด้วยกันในการหล่อหลวงพ่อวัดแหลมนะก็เชิญพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับถ้ามีโอกาสก็ได้มาร่วมทำบุญณบริเวณลานธรรมวัดเพชรสมุทรแห่งนี้ซึ่งจะมีอีกสองวาระนอกจากวันนี้แล้วจะมีอีกสองวาระคือวันที่เก้ากรกฎาคมแล้วก็วันที่สี่สิงหาคมครับ
ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชม แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับรายการส่องธรรมมาโดยตลอดนะคะ อย่าลืมรับชมย้อนหลังได้ค่ะ ทางช่องทาง YouTube ที่เราขึ้นไว้ด้วย วันนี้รัตมณีกังวานไกลและทีมงานทุกคนลาไปก่อน พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย มิฟตาคลินิก สวยครบจบที่เดียว โทร ศูนย์สอง ศูนย์ศูนย์สี่ เจ็ดสี่หนึ่งแปด